ไอ้หนูมานี่ก่อนลูกเอามานี่ก่อนไอ้หนูไอ้หนูมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนไอ้หนูมานี่ก่อนไอ้หนูมานี่ก่อน
อ้าวคุณยาย สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ สบายดีนะคะ หนูสบายดีค่ะ รถใหม่ขับผ่อนเดือนละ 20,000 บาท รถหนูใช้คนลากนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าค่ะ หนูขี้เกียจจอดชาร์จค่ะ มันเปลืองเวลาแต่งหน้าทำผมของหนู ผัวเก่าอย่าไปถามหามันเลย มันเลิกกับหนูไปตั้งนานแล้วมันมีเมียน้อย ส่วนหนูก็มีผัวใหม่แล้วค่ะหล่อรวยสปอร์ตใจดีและที่สำคัญใหญ่กว่าคนเก่าอีก โอ้ยผัวหนูทำงานบริษัทใหญ่โต และหนูไม่ได้เป็นเมียน้อยเขานะคะ หนูเป็นผัวเขาค่ะ น้ำหนักเพิ่มนิดหน่อย 5 กิโลแบบเบาๆ แต่ว่าก้นบวมนิดนึงนะ เพราะว่าหนูชอบนอนอ้าขาเป็นรูปตัว M ค่ะ ก็เลยบวมนิดนึง ไม่ได้กินดีท็อกแต่อย่างใดนะคะ แค่ตดออกมาก็ออกมาหมดเลยค่ะ ทั้งเนื้อทั้งกลิ่น ลูกไม่มีหรอกค่ะ หนูขี้เกียจเลี้ยง ทุกวันนี้เลี้ยงแมวบ้าน5 ตัวค่ะ เปมันยิ่งกว่าเลี้ยงเด็กอีก และที่สำคัญแมวบ้านหนูมันไม่หาหนูกินด้วยนะคะ มันกลัวหนูค่ะคุณยาย อุ๊ยตัวหนูล่ะคะทำงานได้เงินเดือนเยอะอยู่ค่ะ สบายสบายเลยค่ะ กินส้มตำปูปลาร้าได้แบบไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือน ลูกคุณยายสบายดีอยู่นะคะ น่าจะสบายดีละค่ะ เห็นยืนแถวต้นมะขามต้นขนุนประจำทุกวันเลย ไปก่อนนะคะ คุณยาย คุณแม่หนูรอทานข้าวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย แล้วเจอกันนะคะ
อีห่าเอ้ยกูไม่อยากรู้เรื่องมึงเลยกูจะทวงเงินมึงที่ยืมไปเท่าไหร่มึงจะคืน